อืมสบายดีพี่น้อง
อู้เตดี้อย่าไปใกล้ทางแตดเลยเด้อนะ
มื้อนี้ ฮะ แตนอยู่ไส
เอาไทยดีๆไทยแนวนี้ ไทยแนวนี้
พามาเบิ่งใบไม้พี่น้องอืม
เดี๋ยวดีแม่ แม่เดดี้มาไทยพูดให้กับนะ อุ้ยไทยแนวนั้น
อืม ใบไม้มันกำลังเปลี่ยนสีตอนนี้เหลืองไปเบิดเลย โอ้ พามาเบิ่งธรรมชาติพุ่นอู้เป็นหยังนั่นนะ ปลาหางต่อ ปลาโธ่ โอ้ยสบายดีเด้อนี่ อ่ามื้อนี้พามาเบิ่งเป็นหยังอันนี้ เบิ่งใบไม้พี่น้อง ใบกำลังเหลืองเลย เฮ้ย เป็นหางหยังนี่ ปลาหางต่อใหญ่เลย หางต่อพี่น้อง อู้ อยู่ต้นไม้นี่ <laughs> โธ่ หางต่อ ต้นใหญ่ๆว้าโธ่ สบายดี มาเด้อมาเที่ยววิสคอนซินพี่น้อง อยู่ชิคาโกนี่นะอยู่ที่ชิคาโกแหละเมืองมิลวอกกี้นี่ ตอนนี้ใบไม้กำลังเปลี่ยนสีมีคนมาท่องเที่ยวหลายๆแล้ว What you need?
Nothing.
Oh, did you see something here up there?
No.
You see that?
The beehive.
Is this beehive? You sure?
Yeah.
You sure? Oh, okay, beehive.
Hold on.
Jerry, come on, Jerry.
Hold on.
ไปเอิ้นเจแม่เอ้ย เจอรี่มันบ่ออกมาแล้วมันไปเข้าไปในรถอีกว่ะ
เออก็ล็อกไว้ทำไมอะ
ล็อกจังได๋ลูกอยู่ในรถเนี่ยมันบ่ยอมไปนำเนี่ย ย่างลงไปลุมพุ่นว่าจังได๋มัน
Never mind, I can't throw that high.
ไปบอกลูกไป
โอ้ดีดีให้อย่าไปใกล้มัน
It's dead.
พามาย่างเบิ่งธรรมชาตินี่พี่น้องคนมาเที่ยวหลายหลายเด้อนี่นะทั้งลมนี่ มันเป็นติดกับทะเลนะ ต้นไม้สีเหลืองไปแล้ว โอ้ไม้กันสั่นก็บ่ได้ซื้อมาเลย โอ้ย คนหลายบ่ดิ อู้คนหลายว่ะ
ที่มือ
ตอนนี้เป็นเวลา
ไปเอิ้นเจอรี่มาไหมเอาดิ
เอาไปเอิ้นแม่ไง
เอากุญแจมา ไปเอิ้นมัน
ใบไม้กำลังเหลือง คนก็มาท่องเที่ยวก็หลายหลายอยู่ อันนี้เป็นเป็นบ่อนท่องเที่ยวเขาเจ้าเดะ เออ คนมาหลาย นกกระดุม โอ้งามอยู่ บ่ได้มาจักเทื่อเดะครั้งแรกเลยมานี่ มาครั้งแรก หนาวบ่ดิ โค อากาศดีพี่น้อง แล้วก็มีคนมา มาเลาะนะมาเที่ยว อู้ยเบิ่งนะ เห็นบ่ นี่ก็จะเป็นสะสะพานน่ะนะ อ่า อืมสวนจบ คนมาหลาย ทางลุ่มมันจะลงไปทางลุ่ม ลุ่มทางนั้นจะเป็นติดกับทะเล อ่าสบายดีเด้อสบายดีนี่ อ่าข้อยสุภักษรนั่นน่ะพามาเที่ยวนะ นี่มา เอ่อเบิ่งใบไม้เปลี่ยนสีพี่น้องใกล้ใกล้ใกล้สิเบิดยามมาแล้วมันหากะ เริ่ม อืม โอ้ You want walk down there? เอาดิ Walk, you want walk down there? No? น้ำแห้งเลย นะ แม่นแล้วแม่นแล้ว จักหน่อยก็ประมาณอาทิตย์หนึ่งสองอาทิตย์ทางหน้าก็ใบก็จะหล่นร่วงเบิดแล้วพี่น้องเด้อเจ้าๆมันตอนนี้กำลังงามอยู่ อะ ครับ โอเค โอ้แบตเตอรี่เบิดแล้วขอจบคลิปก่อนเด้อพี่น้องเด้อ เอ้ขอบใจหลายๆ ที่ติดตามเนาะ